กระทรวงศึกษาธิการกำหนด ห้า รูปแบบการเรียนการสอนรองรับการเปิดภาคเรียนให้เหมาะสมแต่ละภูมิภาคของประเทศ
นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้รูปแบบการเรียนการสอนในแต่ละภูมิภาคของประเทศต้องมีความแตกต่างกันไปตามความเหมาะสม จึงกำหนดไว้ทั้งหมด ห้า รูปแบบ ประกอบด้วยการเรียนแบบ On-site คือการเดินทางมาเรียนที่โรงเรียน ซึ่งเหมาะสำหรับโรงเรียนที่มีปริมาณนักเรียนน้อย สามารถจัดพื้นที่แบบเว้นระยะห่าง และเข้มงวดการสวมหน้ากากอนามัยตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข การเรียนแบบ On-Air ผ่านระบบมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมหรือ ดี แอล ที วี การเรียนแบบออนไลน์ ครูผู้สอนทำการสอนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ การเรียนแบบ On-demand ผ่านระบบแอปพลิเคชัน และการเรียนแบบ On-hand ครูผู้สอนเดินทางไปแจกเอกสารใบงานให้กับนักเรียนถึงที่บ้านอย่างไรก็ตามการเรียนการสอนทั้ง ห้า รูปแบบจะต้องได้รับการยินยอมจากสบคของแต่ละจังหวัด เพื่อให้สามารถจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมของแต่ละพื้นที่ได้ บนพื้นฐานความปลอดภัย ทั้งครูผู้สอนและนักเรียนเป็นอันดับแรก
พื้นที่ที่อาจจะเข้าไปไม่ถึงเลย จะมีปัญหาในเรื่องของความไม่พร้อมในเรื่องของ device หรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราก็มีรูปแบบการเรียนอื่นๆ ให้เด็กเพื่อที่จะให้การสื่อสารในเรื่องขององค์ความรู้เนี่ยเข้าไปถึง
ขณะเดียวกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังได้กำชับให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ให้เข้มงวดวันสอบเข้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยสพฐ.ได้กำหนดสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ จึงขอให้สถานศึกษาที่จัดสอบคัดเลือกดำเนินการตามแนวปฏิบัติที่ทางสพฐ.ได้แจ้งไว้อย่างเคร่งครัด และขอความร่วมมือผู้ปกครองมาส่งนักเรียนและมารับเพียงคนเดียว กรณีโรงเรียนที่มีพื้นที่คับแคบไม่อนุญาตให้พักคอย หากมีพื้นที่สามารถจัดที่พักคอยได้ ผู้ปกครองต้องผ่านการคัดกรองและพักคอยณจุดที่โรงเรียนกำหนด โดยเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า เมตร และให้ดำเนินการสอบให้แล้วเสร็จภายในครึ่งวัน ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเท่านั้น โดยให้โรงเรียนกำหนดวิชาและเวลาสอบในแต่ละวิชาตามบริบทของโรงเรียน ไม่ให้มีการรวมกลุ่มกันของผู้ปกครองและนักเรียน ทั้งภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน ที่สำคัญโรงเรียนต้องดำเนินการตามมาตรการที่สบคและจังหวัดกำหนด นภศรแก้วคำ รายงาน